สวัสดีครับมาดูวิธีขึ้นรูปนะครับ แป้งที่เราจะขึ้นรูปนะครับ ต้องปล่อยให้คลายความหนืดก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่คลายความหนืดนะครับมันก็จะดึงไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าแป้งยังหนืดอยู่นะครับ มันก็จะอ่า มันก็จะไม่ยืดนะครับมันก็จะยืดไม่ได้นะครับ นี่นะครับใช้สังเกตนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเราจะจะยืดได้เพราะว่ามันมันคลายความหนืดแล้วครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่คลายความหนืดนะครับมันก็จะดึงไม่ได้นะครับ ลักษณะของแป้งจะต้องอ่อนนุ่มนวลนะครับไม่เละนะครับ ดูนะครับจะดึงให้ดูนะครับ จะยืดมาให้ดูนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับวิธีขึ้นรูปนะครับ เราจะดึงยาวขนาดไหนก็ได้นะครับ ถ้าแป้งเราคลายความหนืดแล้วนะครับถ้าแป้งยังยังดึงไม่ได้นะครับก็ ก็ต้องปล่อยไปอีกนะครับต้องต้องปล่อยไปอีกนะครับ บางทีถ้าเกิดเรานวดแป้งแข็งไปอย่างนี้มันก็จะ อ่า คลายความหนืดช้านะครับ ถ้าเกิดแป้งแข็งไปมันก็จะคลายความหนืดช้านะครับ นะครับ เราพยายามเคลื่อนเคลื่อนอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่เคลื่อนนะมันก็จะติดกระดานนะครับ นี่นะครับ นี่วิธีขั้นตอนขึ้นรูปนะครับ การตัดนะครับตัดยังไงให้ ให้มันเสมอกันนะครับ เราก็จะตัดแบบนี้นะครับ เราก็จะตัด ถ้าเราถนัดขวานะครับเราก็จะตัดทั้งทางนี้ไปนะครับ มองเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเราจับมีดด้านขวานะครับ ถ้าเราจับมีดด้านขวาเราจะต้องตัดทางนี้ไปอย่างนี้นะครับ ไปอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราจับมีดซ้ายนะครับเราจะต้องตัด ถ้าเราถ้าเราจับมีดด้านซ้ายนะครับเราจะต้องตัดทางนี้มาอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่ถ้าถ้าถ้าถนัดด้านขวาเราจะต้องตัดนี้ไปนะครับเราก็จะจะมองเห็นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็จะมองเห็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีดที่ตัดนะครับ จะไม่คมนะครับ จะไม่คมนะครับ มีดที่ตัดจะไม่คมนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมองเห็นนะครับว่าเราจะเอาขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้วิธีตัดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราถนัดซ้ายเราเราเราตัดตัดทางนี้ไปนะครับ ตัดตัดทางนี้ไปนะครับ ถ้าเราถนัดซ้ายนะครับ ถ้าเราถนัดซ้ายเราตัดทางนี้ไปนะครับ แต่ถ้าเราถนัดขวานะครับ เราก็ต้องตัดทางนี้ ทางนี้ไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าถนัดขวานะครับ ถ้าถนัดขวาตัดทางนี้ไปนะครับ มันก็จะเสมอกันนะครับ นะครับ เรากะมันเสมอกันนะครับ เพราะเราจะมองเห็นนะครับ เรากะไปอย่างนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ ตัวประมาณไหนก็แล้วแต่เรานะครับ นะครับ เราจะต้องเช็คน้ำมันทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะลงนะครับ นะครับ เราเช็คน้ำมันนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันร้อนเกินเราก็ต้องปิดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาแปะน้ำนะครับ เราแปะน้ำก็เราต้องแปะข้ามนะครับ ตรงกลางนะครับ แปะตรงกลางนะครับ เราจะแปะน้ำตรงกลางนะครับ เราแปะข้ามนะครับ เรากดตรงกลางนะครับ ตรงที่เราแปะน้ำนะ เรากดตรง มาดูวิธีตัดแป้งยังไงให้เสมอกันนะครับ ถ้าเกิดเราถนัดขวานะครับ ถ้าเราเกิดว่าเราจับมีดด้านขวานะครับ ให้ตัดจาก จากซ้ายไปขวานะอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราถนัดซ้ายนะครับ เราจับมีดด้านซ้าย เราต้องตัดจาก ขวาไปซ้ายอย่างนี้นะครับ ถ้าเราถนัดขวาก็ไปทางนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ให้เรา นี่นะครับ เพราะว่าเราเราเราจะได้เห็นตัวที่เราตัดนะครับ ถ้าเรา นี่นะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้เห็นตัวที่เราตัดได้เสมอกันนะครับ นี่วิธีการตัดให้เสมอกันนะครับ แต่ถ้าเราถนัดซ้ายนะครับ ถ้าเราถนัดซ้ายนะครับ เราก็ตัดไปทางนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เสมอกันนะครับ จะได้เสมอกันนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวขนาดไหนก็ เพราะเราจะได้เห็นตัว ตัวที่เราตัดนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเสมอกันนะครับ นี่เราแปะน้ำเราก็ต้องแปะตรงกลางนะครับ แปะตรงกลางนะครับ กลางนี้นะครับ แล้วก็เรากดตรงที่เราแปะน้ำนะครับ เรากดลงตรงที่เราแปะน้ำนะครับ เห็นไหมครับ เรากดลงตรงแปะที่เราแปะน้ำนะครับ นะครับ วิธีเอาลงทอดนะครับ เมื่อน้ำมันเราได้ที่นะครับ กล้องจะอยู่ไกลหน่อย กล้องจะอยู่ไกลหน่อย นะครับเพราะทำคนเดียวนะครับ แป้งตัวนี้อยู่ได้อยู่ในตู้เย็น สี่ห้า วันเลยนะครับ เพราะก็จะก็จะฟูประมาณนี้นะครับ เพราะ การขึ้นฟูมันก็จะอ่อนตัวลงเลยนะครับ เพราะว่าเราแช่ตู้นานแล้วนะครับ เพราะงานงานยกเลิกนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทอด ให้ดูนะครับ